สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Mr. Jeans Gamer Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับรีวิวเจ้าคอสช้างน้อยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ บอกเลยว่าเป็นสวรรค์นะครับของสายร่ายเวทไม่ว่าจะสายอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะดีแค่ไหน เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของเจ้า costume Elephant นะครับหรือว่า costume ช้างน้อยสีฟ้าน่ารักของเรากันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ costume นี้นะครับสามารถหาได้จากการเติมโปรโมชั่นนะครับ 10,000 นะครับของทาง Gravity ซึ่งหมดลงไปแล้วนะครับเป็นโปรโมชั่นสงกรานต์นะฮะโดยจะมีคุณสมบัตินะครับให้ EXP และ Drop Rate อยู่ที่ 10% อุ้ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ลดระยะเวลาในการร่ายเวทแบบคงตัวลง 1 วินาทีเลยนะครับ 1 วินาทีนะครับฟังไม่ผิดนะฮะแต่ว่านะครับมาไม่ว่าจะดียังไงก็ต้องมีแต่นะครับก็คือผลของ skill นะครับผลของ skill และ EXP Drop Rate นะครับจะมีผลถึงวันที่ 27 สิงหาคมก็คือ 27 เดือนหน้าเท่านั้นนะฮะ และสำหรับตัวแรกนะครับก็คงหนีไม่พ้น สายที่ใช้ skill จ๋าอย่างสายเวทของ wizard นะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยนะฮะ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ใส่ก่อนแล้วกันนะครับไม่ใส่เจ้า costume ช้างน้อยและทดสอบกับเวทยอดฮิตนะครับอย่างเจ้า Storm Gust นะครับ อ่ะลอง Storm Gust Level 7 ดูนะครับ รึบบอกเลยว่า มันก็นานของมันปกติอยู่แล้วนะฮะมันก็นานปกติของมันอยู่แล้วอ่ะลองกันอีกทีนะครับ รึบ ไปฮะ ครับ ทีนี้เราลองมาใส่เจ้า costume ช้างน้อยของเรานะครับว่าจะช่วยลด เฮ้ยทุกคน ผมบอกเลยครับว่า1วินาทีมีความหมายเนี่ยร่ายเร็วขึ้นมากๆนะครับ มากๆเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลอง skill ที่เป็น skill bolt ทั้งหลายเนี่ย รึบ ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับสำหรับการร่าย Kobold Level 5นะครับที่ค่า status Dex 99 Int 90 ของ wizard ตัวนี้นะครับ ลองเปรียบเทียบให้เห็นกันไปเลยนะครับ ใส่ช้างน้อยโอ้ ทุกคนเห็นไหมครับความแตกต่างถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าโคโบลเนี่ย มี ระยะเวลาในการร่ายไม่ได้นานอยู่แล้วนะครับแล้วมาโดนลดร่าย1วินาทีแบบนี้ แจ่มสุดสวิงลิงโก้กันไปเลยฮะทุกคน ถือว่าดีนะครับถือว่าดีอย่าง Firewall นะครับ คิวติดทีเดียว God Diver นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ skill เดิมเป็น skill ที่เร็วอยู่แล้วเนี่ยรึบ แต่จากปกติวิกว่าๆใช่ไหมฮะวิกว่าๆ พอลดไป1วินาทีเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะฮะ เรามาลองดู Storm Gust Level 1 กันบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดู Storm Gust Level 1 กันดูนะฮะแบบไม่ใส่ช้างน้อยก่อนแล้วกันนะครับ รึบ นะ แบบไม่ใส่ช้างน้อย อ่ะแล้วไปดูแบบใส่ช้างน้อยนะครับ โอ้โหถือว่าเร็วขึ้นมากๆนะครับถือว่าเร็วขึ้นมากๆนะครับ เร็วขึ้น สุดๆไปเลย รึบ เอาละครับทีนี้เรามาดูสำหรับอาชีพ Priest กันบ้างนะครับว่าจะร่ายเร็ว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 นะ <laughs> ร่ายเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับโดยใช้ของ Eden ทั้งหมดเลยนะครับมี Status Dex อยู่ที่ 47 นะครับ Int อยู่ที่ 99 นะครับลองไปที่ skill แรกนะครับ Magnificat นะครับ รึบ อุ้ยทำไปเล่นไปนะครับทุกคนผมปิดเอฟเฟกต์ไว้นี่หว่า เปิดสักครู่นะฮะ ลองดูใหม่อีกรอบนะครับ หรือ อุ้ยไม่น่าเกลียดเลยนะครับทุกคนถือว่าเร็วขึ้นมากๆ จากปกตินะครับอันนี้ปกติแบบไม่ได้ใส่นะฮะ หรือ ต่างกัน1วินาทีผมว่าถือว่าค่อนข้างต่างกันเลยทีเดียวนะฮะ หรือเปลี่ยนเป็นช้างน้อย หรือ น่ะเสร็จไวอย่างมากนะครับเสร็จไวอย่างมากครับ โอเค ทีนี้นะครับผมมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าหากว่าเราใส่ costume ช้างน้อยเราสามารถลดร่ายจาก skill การโยน SP ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เอาละครับและในตอนนี้นะครับผมก็ได้นำพาสามีของเจ้า Priest น้อยตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแหมสามีนะก็คือคู่แต่งงานนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะได้โยน SP ได้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะลองปา SP นะครับแบบที่ไม่ใส่คอร์สช้างน้อยของเราก่อนนะฮะ รึบ รึบ แล้วมาลองใส่ช้างน้อยดูครับเห็นกันชัดๆไปเลยเฮ้ย มันช่วยครับทุกคน โอ้โหแบบนี้ ช่วยได้เยอะมากๆนะครับแต่ว่าจะคุ้มหรือเปล่ากับการหา มาใช้นะฮะ แต่บอกเลยว่าถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับกับการลด Fix Cast 1วินาทีแบบนี้ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลอง ให้เจ้า Ranger ของเรานะครับใช้ skill Arrow Storm กันบ้างดีกว่านะฮะ ไปกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลอง test ในส่วนของRanger บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่อ้าวธนูผมไปไหนวะนี่ ลืมเอาธนูออกมาฮะ แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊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 บ ธนูค่าอยู่ใส อ่ะมาแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ไปก่อน รอบแรกนะครับผมจะใช้ skill Arrow Storm Level 10 นะครับแบบไม่ใส่คอร์สช้างน้อยนะฮะ จะเป็นยังไงดูกันเลยนะครับ ตั้งธนูก่อน ปึ๊บ ตึบตึบตึบ ลองดูซิลองดูซิแมงสาบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคสำหรับ status นะครับเนี่ยจะได้ไม่งงสับสนกันไปเนี่ยลองไล่กันไปฟรึบฟรึบฟรึบนะครับฟรึบฟรึบอ่ะทีนี้ลองใส่ costume ช้างน้อยดูบ้าง ฟรึบ วิโดยส่วนตัวผมมองว่า skill อย่าง Arrow Storm เหมือนจะไม่ช่วยหรือเปล่านะครับทุกคนเราลองมาดูกันฟรึบ ดูกันอีกครั้งนะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ ช่วยหรือเปล่ารึบ โอเคเอา costume ออกนะครับ รึบ โอเค เป็นที่สรุปกันได้นะครับว่าอย่าง คุณสมบัตินะครับเป็นไปตามคุณสมบัติที่เขียนอธิบายไว้นะครับก็คือลดระยะเวลาในการร่ายแบบคงตัวนะครับคงตัวในที่นี้ถ้าเกิดว่าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับนั่นก็หมายถึงเจ้า Fix Cast นั่นเองนะครับ การร่ายแบบคงที่นะครับก็คือลดเป็นวินาที นะส่วน Arrow Storm เป็น skill ที่เป็น Variance Cast นะครับหรือว่าการร่ายแบบผันแปรก็คือสามารถลดได้จากค่า int ค่า dex อะไรอย่างนี้นะครับ แต่นะผมก็แอบแปลกใจนะครับว่าทำไมอีก skill หนึ่งอย่าง skill ของพีทนะครับ wizard ทั้งหลายที่สามารถลดร่ายได้จากค่า dex เช่นเดียวกันเนี่ยแต่ว่าก็ได้รับผลของเจ้าหมวกช้างน้อยนะครับเอาเป็นว่าตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้รู้ลึกรู้จริงนะฮะแต่ว่าก็เป็นการทดสอบให้ทุกคนดูแล้วกันนะฮะ ลองดูนะครับ ไม่ได้ช่วยนะครับไม่ได้ช่วยให้ Arrow Storm เร็วขึ้นแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ดี สำหรับสาย เวทนะครับซะส่วนใหญ่นะฮะ เริบ หรือถ้าหากว่าใครนะครับมีประสบการณ์ทางด้านอื่นกับอาชีพอื่นสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับเราสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel ของเราและผมมี live stream ทุกๆวันที่ Facebook Fanpage Mr. Jeans Gamer Channel นะครับ ยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ